วันนี้แพรจะพาทุกคนไปกินร้านซีฟู้ดสดๆริมทะเลบางแสนค่ะ ร้านนี้นะคะ เหมือนมีตลาดปลากลางร้านเลยค่ะทุกคน พวกอาหารทะเลสดๆเป็นๆเยอะมาก และที่สำคัญนะคะ นอกจากรสชาติจะเข้มข้น ร้านเนี้ยบรรยากาศดีสุดๆจะเห็นวิวทะเล แล้วก็มีจุดนั่งชิลเยอะมากๆนะคะ ซึ่งเมนูที่ร้านนะมีทั้งพวกซีฟู้ดอาหารไทย ซาชิมิ ส้มตำยำแซ่บเรียกได้ว่ามีครบเลยค่ะ และใครที่มีแผนไปเที่ยวบางแสนหรือจังหวัดชลบุรีนะคะ แล้วตามหาร้านซีฟู้ดเด็ดๆบรรยากาศดีๆนะคะ ขอให้เก็บร้านนี้บันทึกปักหมุดไว้เลยค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะมีชื่อว่า Seafood Club Bangsaen วันธรรมดาเปิดตั้งแต่ 11โมงครึ่งวันเสาร์อาทิตย์เปิด 10 โมง ร้านปิด 5 ทุ่ม อันนี้จะเป็นบรรยากาศที่นั่งแล้วก็เป็นพวกเมนูต่างๆในร้านค่ะ ซึ่งพวกเมนูซีฟู้ดนะคะ เขาจะขายราคาตามน้ำหนัก คิดเป็นขีดและมีค่าทำแยกต่างหากนะคะ แล้วก็จะมีพวกเมนูซีฟู้ดเป็นจานๆ พวกซาชิมิกับข้าวเขาก็จะมีรูปเมนูชื่อราคาบอกเอาไว้ทั้งหมดเลยค่ะ หลังจากสั่งเมนูเสร็จนะคะ เราก็เดินไปดูพี่เขาจับซีฟู้ดกันค่ะ อันนี้จะเป็นโซนอาหารทะเลแบบเป็นๆนะคะ บรรยากาศเหมือนอยู่ในตลาดปลาขนาดย่อมๆเลยค่ะทุกคน ซึ่งข้างในนะคะ ก็จะมีพวกกุ้งมังกร กุ้ง lobster นะคะ แล้วก็ยังมีปูทาราบะตัวใหญ่แบบนี้ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นปูทะเลหรือปูทองหลางค่ะทุกคนตัวใหญ่มาก แล้ววันนี้แพรก็จัดเป็นกั้งกระดานมาทอดกระเทียมนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นปลากุสลาดแพรสั่งมาเป็นนึ่งซีอิ๊วค่ะทุกคน จากนั้นนะคะเรามาดูเมนูแรกกันค่ะ วันนี้แพรจัดเป็น Canadian lobster นะคะ อยู่ที่ขีดละ 300 บาท ตัวนี้หนัก 1 กิโลประมาณ 3,000 บาทค่ะ ซึ่งถ้าใครจะกินแบบนึ่งที่ร้านเขาจะมีบริการนึ่งให้ฟรี แต่ถ้าเอาไปปรุงเมนูเช่นอบชีสนะคะ จะบวกเพิ่มเมนูละ 100 บาท ซึ่งวันนี้แพรจัดเป็นเมนูซาชิมิค่ะ ถ้าเป็นตัวเล็กเขาจะคิดค่าทำ300 ถ้าเป็นตัวใหญ่แบบในคลิปนะคะ จะอยู่ที่ 500 บาท จัดออกมาเป็นชุดสวยงามและพร้อมทานแบบนี้เลยค่ะ โดยอันนี้นะคะจะเป็นสีของเนื้อ lobster นะคะ จะมีความออกส้มๆ แดงๆ นิดนึงค่ะ แล้วเนื้อเขานะคะไม่คาวกินง่าย รสชาตินะคะ มันจะมีความหวานๆมีความกรึบๆ เด้งๆ กินคู่กับโชยุวาซาบิคือกำลังดีเลยค่ะ ถ้าใครชอบกิน lobster ซาชิมินะคะ แนะนำให้ลองสั่งได้เลย ส่วนตัวก้ามนะคะ ที่ร้านเขาจะนึ่งแล้วก็ทุบมาให้แบบนี้นะคะ ตัวนี้แนะนำให้กินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเขารสชาติจัดจ้านนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมมะนาวสด ซึ่งแพรว่าน้ำจิ้มเขานะคะ จะออกเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดแบบพอดีพอดีเลยค่ะ ส่วนจานนี้นะคะ เป็นข้าวผัดชาวเล เมนูนี้มี 2 ขนาด แพรสั่งเป็นไซส์ใหญ่อยู่ที่จานละ 700 บาท ซึ่งเครื่องในข้าวผัดนะคะ คือให้มาหลากหลายมากค่ะทุกคน ใส่ไข่มาหลายฟองนะคะ แล้วก็ยังมีกุ้งหมึกเป็นชิ้นๆ แล้วก็ใส่เป็นเนื้อก้ามปูให้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ตัวข้าวผัดที่ร้านนะผัดออกมาได้ร่วนนะคะ ข้าวไม่แฉะไม่เละ และที่สำคัญนะคะ มีกลิ่นหอมควันกระทะแบบถูกต้องมาก และข้างบนนะคะ เขาจะโรยเป็นไข่ปูมาให้แบบนี้ด้วย เสิร์ฟมาคู่กับต้นหอมแล้วก็มะนาว โดยตัวข้าวผัดเขานะคะ 1 จานคือค่อนข้างเยอะนะคะ กินได้ประมาณ 6-7 คนเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เครื่องกับข้าวมาแบบ balance กันพอดี แนะนำให้กินคู่กับน้ำปลาพริกนะคะ เพราะว่าตัวข้าวเขาจะออกกลมกล่อม แพรจะชอบกินรสจัดนิดนึงเลยเติมน้ำปลาพริกหรือบีบมะนาวลงไปเพิ่มค่ะ แล้วเนื้อปูในข้าวผัดนะคะ คือหวานมาก เมนูต่อมานะคะ แพรจัดเป็นปูก้อนผัดผงกะหรี่ค่ะ ของร้านนี้อยู่ที่จานละ 550 กรรเชียงปูก้อนใหญ่มากนะคะ ซึ่งขนาดใหญ่กว่าหัวแม่โป้งอีกค่ะทุกคน ซึ่งที่ร้านเนี่ยเขาจะผัดออกมาเป็นแบบครีมๆนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมผงกะหรี่ รสชาตินะคะ จะมีความออกหวานนิดๆไม่เค็มมากนะคะ แล้วแนะนำให้เอาตัวน้ำราดนะคะมาราดบนข้าวผัดจะฟินมากๆค่ะทุกคน แล้วเนื้อปูเขานะคะก้อนใหญ่เต็มปากเต็มคำสุดๆ ส่วนจานนี้นะคะ เป็นปลาทูก้างแหลกจานละ 280 ปลาทูขอชมเลยค่ะ ทอดมาได้กรอบมาก ไม่มีส่วนไหนเหนียว กรอบตั้งแต่หัวยันหาง รสชาติน้ำปลาที่เคลือบไว้นะคะ จะมีความออกเค็มๆหวานๆ ที่ร้านจะมียำมะม่วงมาให้ค่ะ แต่ส่วนตัวแพรว่าราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปแบบนี้กินคู่กันก็เด็ดดีนะคะ แล้ววันนี้นะคะแพรสั่งยำ3ไข่มาด้วยค่ะ สั่งแบบใส่ปลาร้านะคะ อยู่ที่จานละ 450 มีไข่ปลาเรียวเซียว ไข่ปูแล้วก็ไข่แมงดา ตัวน้ำยำเขานะคะ จะเป็น feel แบบน้ำตาลเคี่ยว จะมีความหวานๆหอมๆนิดนึง ถัดมานะคะ แพรจัดเป็นหมึกผัดไข่เค็มค่ะ อยู่ที่จานละ 290 ซึ่งของที่ร้านนะคะ จะใช้เป็นเนื้อหมึกศอกนะคะ ตัวใหญ่ชิ้นใหญ่ แล้วก็เอามาผัดกับซอสไข่เค็มที่ใส่แบบไข่แดงแบบเข้มข้นมากๆ ตัวซอสไข่เค็มที่ร้านนะคะ จะมีความออกครีมๆส่วนตัวขอชมปลาหมึกนะคะ เนื้อหวานชิ้นใหญ่แล้วก็สดที่สำคัญไม่เหนียวค่ะ ส่วนกั้งกระดานแบบเป็นนะคะ วันนี้แพรตักมา 1 กิโลนะคะ อยู่ที่ 1,280 บาท และสั่งทำเป็นทอดกระเทียมค่ะ บวกเพิ่มอีก 100 บาทค่าทำนะคะ ซึ่งถ้าใครชอบกินกระเทียมนะคะ กระเทียมเยอะแบบสะใจค่ะ แล้วเนื้อกั้งก็คือสดหวานกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆแบบนี้นะคะ เนื้อนุ่มเด้งเลยค่ะ และที่ร้านเขามีกั้งมังกรแบบเป็นด้วยวันนี้แพรจัดมาแบบครึ่งกิโลนะคะ ปกติที่ร้านจะขายขีดละ 300 ครึ่งกิโล 3 ตัว 1,500 เลือกแบบคั่วพริกเกลือเพิ่มค่าทำอีก 100 นะคะ ซึ่งกั้งเขาว่าเปลือกร่อนแกะง่ายมาก แล้วที่ร้านปรุงเนื้อออกมาได้นุ่มไม่แข็งนะคะ ทุกคนเนื้อสดและบางตัวข้างในมีไข่แบบนี้ด้วยค่ะ ตัวต่อมานะคะ แพรจัดเป็นปลากุสลาดเป็นมะนึ่งซีอิ๊วค่ะ ซึ่งที่ร้านเขาจะขายขีดละ 200 บาท ตัวในคลิปนะคะอยู่ที่ 1 กิโลรวมค่าทำเบ็ดเสร็จ 2,100 บาท ซึ่งปลากุสลาดนะคะ แนะนำให้เอามากินแบบซาชิมิหรือนึ่งซีอิ๊วจะกำลังดีเลยค่ะทุกคน รสชาติเนื้อปลาจะมีความนุ่มแน่นหวานละเอียด ส่วนอันนี้นะคะเป็นเมนูปูทะเลแพรสั่งเป็นปูทะเลหรือปูทองหลางนะคะ จัดมาเป็นแกงคั่วค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ขีดละ 220 บาท ตัวในคลิปนะคะ ขนาด 1 กิโลมาแบบเป็นๆนะคะ เป็นปูเนื้อตัวใหญ่มากกล้ามแน่น แล้วก็สั่งไปทำแกงคั่วนะคะ เบ็ดเสร็จจานนี้อยู่ที่ 2,300 บาทค่ะทุกคน เมนูนี้เขาจะใส่ยอดมะพร้าวมาให้ด้วยนะคะ แล้วส่วนตัวแพรว่าปูเขาทุบมาให้กินสะดวกดีค่ะ ตัวกล้ามคือใหญ่มากเต็มปากเต็มคำรสชาติน้ำแกงออกมันๆไม่เค็มมาก ส่วนพวกเมนูเครื่องดื่มที่ร้านก็มีนะคะ มีทั้งม็อกเทลค็อกเทลวันนี้แพรจัดเป็น Innocent กับ Mermaid Tail แก้ว120 มาค่ะทุกคน แล้วบรรยากาศร้านช่วงเย็นนะคะ ช่วงพระอาทิตย์จะตกคือดีมากๆ ใครไปบางแสนลองไปจัดกันดูนะคะ